สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับ แอดเข้ามาได้นะครับ เพราะที่ตัวนอกเหนือจากตัวในคลิปเนี่ย ผมจะมีแจกฟรีด้วยในบอร์ดแคร์นะครับ รวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดนะครับ วิเคราะห์เปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวันเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้ววันพุธสิ้นเดือนแล้วนะครับผมพรุ่งนี้หวยออกกันแล้ว ก็ขอให้ถูกโชคถูกหวยกันนะครับผมแต่เรื่องของฟุตบอลเนี่ยวันนี้มีลงสนามกันอีกหลายคู่เลยนะโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมี ห้า คู่เลยทีเดียวนะครับก็วันนี้นะเราขอโฟกัสเลยไปที่คู่ของลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมนะครับจะเปิดลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับโดยเกมนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ยบุกมาต่อถึงราคาครึ่งลูกเลยทีเดียวครับเวสต์แฮมแข่งมาสี่เกมนะฮะล่าสุดปลดล็อกชัยชนะได้แล้วนะครับด้วยการเอาชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการชนะทีมที่ไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้วนะครับผมแต่เวสต์แฮมฟอร์มช่วงหลังมาเนี่ยปีนี้ถือว่าไม่ดีเลยนะออกสตาร์ทมาไม่ดีเลยขณะที่ทางสเปอร์เนี่ยโอ้โหออกสตาร์ทมาชนะสามเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มร้อนแรงทีเดียวนะครับแล้ววันนี้ก็คงบุกมาด้วยความมั่นใจแบบสุดๆเลยทีเดียวนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่วิเคราะห์กันดีกว่าให้ไพ่ตัดสินกันดีกว่าว่าวันนี้ไพ่นะจะเลือกฝั่งไหนนะครับเริ่มจากทางเวสต์แฮมนะฮะวันนี้จับมาด้วยไพ่เป็นหนึ่งถ้วยนะครับอ่าวันนี้ได้ทำในสิ่งเริ่มได้ได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับวันนี้น่าจะมีความมุ่งมั่นและก็ความคึกคะนองเต็มที่เลยแหละสำหรับเจ้าถิ่นนะครับส่วนทีมเยือนนะครับได้มาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะครับอ่าไพ่นี้ดีเช่นกันขยันทุ่มเทเหมือนเดิมนะครับวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยโอ้โหวันนี้ก็มาดีเช่นกันครับแต่ว่าพอวัดจากทางไพ่ของ เจ้าถิ่นแล้วเนี่ยอ่าผมยังคิดว่านะสเปอร์ยังดูเหนือกว่าแต่ว่าเวสต์แฮมก็ดีพอๆกันนะครับผมผมเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอค่อนข้างสูงนะครับวันนี้นะฮะผมเลยขอวัดใจนะครับอยู่รองที่เวสต์แฮมราคาครึ่งลูกเชื่อว่ามีทีเด็ดในบ้านแน่นอนครับฝากไว้หนึ่งตัวเน้นๆไปเลยนะครับผม